สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหลิงหลิงคองค่ะ
ออมกรณ์นภัสค่ะ
เจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กน้อยใสๆเธอมาจากไหน
โอ้พี่หนู เขาเจอหนูครั้งแรกหนูอายุสิบหกสิบเจ็ดอ่ะสิบหกย่างกำลังจะสิบเจ็ดอย่างเงี้ย
อืม
เด็กมากแล้วก็มาเจอกันอีกทียี่สิบเอ็ด
ใช่ฉันยังอึ้งอยู่เลยตอนที่แนะนำตัวหมายถึงว่าแบบเขาจะให้แนะนำตัวทำความรู้จักกันก่อนใช่ปะแล้วตอนนั้นหลิงเหมือนน่าจะยี่สิบ ยี่สิบกลางๆแล้วมั้งคะแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเขาเข้าเข้าวงการตั้งแต่สิบหกอะรู้สึกว่าเออสวยมาก
อืม
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่หนูเจอเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเพราะเขาอะชอบใส่ชุดออกกำลังมาเรียน acting
ใช
หนู่ก็เลยเฮ้ย พี่คนนี้ต้องมาเรียนเช้ายังมีเวลาไปออกกำลังอีกเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ชอบออกแต่ว่าต้องออกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพี่หลิงก็คือเหมือนจะออกกำลังมาตั้งแต่ตอนนั้นมั้งใช่ปะ
อืมเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
โอ้ออกมาเรื่อยๆเลยอ่ะเป็นคนที่มีวินัยสูงมาก
จริงหลิงไม่ได้เป็นคนเข้าหายากนะคะ
จริง
แก้ข่าวนะคะหลิงไม่ได้เป็นคนเข้าหายาก
จริง
แล้วจริงๆออมออมเห็นครั้งแรกรู้สึกไงพี่เขานิ่งมาก
นี
นิ่งแต่ว่าเขาไม่ใช่คนนิ่งแล้วไม่คุยเล่นด้วยเขานิ่งแต่ถ้าเราเข้าไปคุยกับเขาแบบนิ่งคองอย่างเงี้ยเขาก็เล่นกับเรานึกออกว่าเหงาเหงาก็เดินไปหาเขา
่
เงา
คือ
เงาเงา
คือแบบบางครั้งหนูไม่มีอะไรทำแบบสมมตินั่งโง่ๆอย่างเงี้ยใช่ปะ ลิงลิงกวางหิวข้าวจังเลยอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็บอกน้องออมกินอันนี้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเออเหมือนเขาก็จะเป็นเพื่อนเราอ่ะเขาเป็นเพื่อนเราอ่ะนึกออกว่าแบบอยู่เป็นเพื่อนกันอ่ะทำงานบางครั้งมาทำงานทั้งวันเนาะแบบเหนื่อยๆมาอย่างเงี้ยมันมันมีเพื่อนสักคนมันก็ดีอะค่ะตอนแรกสุดที่หนูเจอหนูคิดว่าเขาหยิ่งอะ
จำลุกเขาได้มาลองทำบ้าดิออมทำดิทำนิ่งให้พี่ดูหน่อย
ก็แบบ
หลิงเธอถามว่าอะไร
ไม่ออมบอก
ถามว่าชอบออกกำลังกายเหรอ เหรอ
ชอบออกกำลังกายเหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะหลิงลองถามหลิงลองเป็นออมนะ
เออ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 
ชอบออกชอบออกกำลังกายเหรอ
พี่ชอบออกกำลังกายเหรอคะ
พี่ชอบออกกำลังกายเหรอคะ
อ๋อเปล่าค่ะแค่ต้องทำ เราเราจำไม่ได้ว่าแบบ reaction เราเป็นยังไงตอนนั้นแต่ไม่ได้รู้สึกว่าหยิ่งขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่าเป็นคนเข้าถึงยากเฉยๆแบบคิดว่าหยิ่งเข้าถึงยากนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอรู้จักกันได้ไปกินหมูเธอได้ไปกินหมูกระทะไหมฝั่งตรงข้ามอ่ะ
กินกินกิน
เออเราจำได้ว่าเราเดินไปพร้อมเธอวันนั้นแล้วเราก็ถ่ายรูปในลิฟต์แล้วก็ถ่ายรูปหน้าร้านหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยนี่ไม่เคยพูดเลยนี่หว่าว่าแบบมันมีรูปหน้าร้านหมูกระทะด้วยนะที่เราถ่าย
อันนั้นจำไม่ได้แล้วแต่ว่าจำได้ว่าได้กิน
เออเดี๋ยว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 ลองส่งให้ดู
คือน้องออมอาจจะชอบบอกว่าตัวเองอ่ะชอบกิน แต่สำหรับมุมมองของหลิงอ่ะหลิงรู้สึกว่าน้องออมอ่ะไม่ได้ไม่ได้กินเยอะไม่ได้ เออคือหลิงไม่รู้ว่าเพราะว่าในกองเขาต้องมีวินัยมากหรือเปล่าแต่ว่าหลิงอ่ะจะไม่ค่อยเห็นเขากินหลิงก็จะชวนว่าน้องออมกินอันนี้ไหม น้องอืม อืม
อืม
อันนี้คือหน้านี้เลย
หน้านี้คือน้องต้องง่วงๆเวลาพักเดินกลับมา
อืม
น้องออมกินอันนี้ไหม อืม
เอ้ย
เหมือนปะลองทำดิลองทำดิ
รู้ตัวไหมว่าทำหน้าอย่างนี้
ลองลองทำอืม
ไม่รู้ตัว อ่ะเรื่อง
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่แล้วน้องก็จะอาจจะไปพักอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นอะไรที่แบบเออคนอื่นสังเกตแต่ตัวเราไม่ไม่เคยสังเกตจริงๆนะ
ให้มันเป็นตัวเราไง
อืม
เราทำเราอยู่
ก็ เขาอะอยู่ในอยู่กับเราในโหมดที่เรา alert แล้วก็โหมดที่เราแบตหมดเอาพุ่งตรงตอนนี้แบตหมด
ใช
เพราะมัน่แบบตั้งแต่ตีห้าตีสี่ครึ่งนึกออกปะแต่เราก็จะแบบบูทมันเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้หนีมันชื่นใจมากเลยนะว่าแบบเฮ้ยเขาเห็นเราในทุกโหมดเลยว่ะโหมดที่เราแบบอ่อมออกมาจากการทำงานอะไรอย่างงี้เขาก็ได้เห็นน่ะเออ
อืม อืม
อืมอ่ะ
เป็นเรื่องปกติ
อ่ะ
แต่ว่าพี่หลิงพี่หลิงจะมีความ
โอเค
stable หน่อยจะมีความแบบมั่นคงหน่อยว่าแบบเออกลางๆก็กลางๆแต่เนี่ยจะร้อยแล้วศูนย์นะ
stable นิดนึง ใช่
เขารักษาไงเรามันอย่างเงี้ย
นึกออกปะ มันสนุกไงบางครั้งมันก็เวลาแล้วมันสนุกอ่ะ
เออมันอย่างเงี้ยไงเออ
มันขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดไม่มีกลาง
เออ
ไม่มีมีทำไม
เออ อ้า
นี่ไงมีไว้ให้แล้ว
อ๋อ
เอ
เขาก็
เออจะได้
อ
จะเป็นคนคอยแบบ balance กัน
balance รู้สึกว่ามันต่างกันมาก
แต่ว่าอะไรรู้ป่ะพวกเราอ่ะชอบทุกอย่างตรงข้ามกันหมดเลยนะ
อืม
ซึ่งซึ่งมันเจ๋งเนาะ
อาทิ
ๆอะไร อาทิเช่น
อ่ะสมมติทะเลทะเลกับภูเขาอย่างเงี้ยแต่อันอันนั้นยังเป็นเรื่องไกลตัวเรื่องเที่ยวใช่ปะแต่เรื่องการทำงานอะสมมติการแต่งตัวถ่ายแบบอย่างเงี้ย
อืม
มีชุดให้เลือกสองชุดนะเราเลือกกันเราจะเลือกคนละอันตลอดเลยรองเท้าเลือกคนละอันทุกอย่างเลือกคนละอันแล้วเขาก็จะเป็นคนคอย support เราเสมอว่าสมมติสมมติอะเราไม่มั่นใจหน้าท้องสมมตินะสมมติไม่สมมติอะเราเคยพูดกับเขาเลยแบบเออพี่หลิงพี่หลิงชุดถ้าเกิดว่าชุดชุดเนี้ยมันเป็นชุดโชว์พุงใช่ปะถ้า
เออ
อืม
เอาต้องใส่ชุดเนี้ยเราสลับกันได้ไหมเราไม่มั่นใจ
เออเขาก็พูดมาตรงๆเออ
พี่หลิงบอก ได้เอามาเลย แบบพี่พี่หลิงใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักปะ
อืม
เขาไม่เคยดูเคยเคยเคยดู
ดุเหรอ
ดูดูแบบพี่หมออย่างเงี้ยมีปะ
เคยเคยดูเรื่องแบบแต่งตัวโป๊แล้วไม่ค่อยระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้แฟนคลับก็จะเห็นอยู่เขาว่าแบบเขาจะแบบ
แต่งตัวโป๊ เออเขาชอบใส่สั้นไงเวลาออกอีวงอีเวนต์ก็คนเยอะ
โหพี่ก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆปะ
อืม
ก็ตามเขามั่นใจก็ให้เขาใส่แล้วก็คอยแบบ คอยห่วง
แล้วพี่จะรักหนูไหมหนูก็อยากจะรู้แบบนั้น
เราเป็นอันนี้เราก็ต้องทำได้อยู่แล้วเออ
เอออ่ะท
หลิงเราเล่นละครมากี่เรื่องแล้วเราต้องทำได้
เออเราก็ต้องทำได้อยู่แล้ว
อ่ะทำทำนี้ทำนี้หนึ่งสองสาม
อ่ะ แล้วพี่จะแล้วพี่จะรักหนูไหมหนูก็จะรู้แค่นั้นรักรู้กี่โมงแล้วคืนนี้อ่ะจะให้หนูนอนไหมจะทวิตไหมจะดูไหมจะดู อี พี สี่ไหมรักหนูไหมหนูขอโทษได้ไหม
ำผ่านไหมออมออมออมผ่าน
หนูขอโทษได้ไหม
เออ
ขอโทษได้ไหมลูก
แล้วพี่จะให้อภัยหนูไหมล่ะหนูแค่กลัวพี่ไม่รัก
เออ เออ
เนี่ยได้แหละ
หนูแค่กลัวพี่ไม่รักหนู
เออ
จะรู้แบบนั้น
เออ
เออ
น้องออมอยากกินอะไรคะ น้องออมง่วงเหรอคะ อืม กินกินข้าวมาแล้วเดี๋ยวไปออกกำลังกายต่อค่ะ เดี๋ยวพี่ส่งชื่อร้านให้นะคะพี่รู้จักร้านเยอะเลย เออวันนี้ออมมายังไงหรอ
มันดูเหมือนไม่ไม่ปกติหรืออันนี้ดูเป็นหลิงไหม
แป๊บนึง
อยากทำในสิ่งที่ตัวเองได้ทำมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำ แล้วก็ อืมเราก็ได้พักผ่อนด้วย
อ๋ อ
I wish nothing but the best for her ขอให้เขาได้ทุกอย่างที่เขาสมหวังที่เขาอยากได้
ต่อไป เล ย ขอให้เจอสิ่งดีๆ
ที่เขาตั้งใจ อืม
เขาบอกว่าเขาเคยเจอคนไม่ดีด้วย หลิงก็เลยบอกเออ
อืม
ขอให้เขาได้เจอคนด
จีริงๆตั้งแต่แบบตั้งแต่ตั้งแต่แบบ ช่วงนี้มาก็ไม่เจอคนไม่ดีเลยนะ
ๆเออดีแล้ว
เจอแต่คนดีๆช่วงเนี้ยมีแต่คนน่ารัก
ดีแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ